สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งหลังหวยออกนะครับ งวดนี้ก็เป็นไปตามที่ผมคาดเดาเอาไว้สังหรณ์ใจอยู่แล้วว่าจะต้องมีเบิ้ลนะครับ นะแล้วผมก็ ซื้อลอตเตอรี่กับในแอปกระเป๋าตังค์นะ ก็คือ มีหกหกตระกูลหกหกแล้วก็ใส่ไปเลยหกหกหนึ่ง หกหกสอง หกหกสาม หกหกสี่ หกหกห้า <laughs> นะก็เลยได้ลอตเตอรี่รัฐบาลไทยมานิดหน่อยนะครับแหมแต่มันน่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งสักหกล้านเนาะจะได้ไปเยาวราชสักทีนะงวดนี้เลยได้มานิดเดียวนะครับได้มาจากแอปกระเป๋าตังค์นะครับ นะแต่ที่เราคาดหวังเอาไว้ในหวยกระดานนะครับ นะว่ามันจะต้องมีเลขที่ อยู่ตากลางนะแล้วก็ลากซ้ายลากขวาอะไรเงี้ยไปออกรถออมสินซะนี่นะครับนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูก็ได้นะครับคือออมสินเนี่ยมันออกศูนย์แปดสองนะครับนะเราก็ อยู่ในตากลางพอดีนะครับส่วนในเลขที่บอกว่าหกหกห้ารางวัลที่หนึ่งนะช่วงบ่ายเนี่ย นะก็ยังอยู่ใน หวยกระดานนะครับนะ นั้นแล้วลูกศิษย์คนที่ถูกบ่อยๆคนนั้นเขาก็บอกว่าซื้อเลขที่ไม่ชอบอย่าซื้อเลขที่ชอบ <laughs> นะครับนะเราก็เลยเอาแบบเขามั่งนะครับนะเอาเลขที่ไม่เต็งนะแล้วก็ไม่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 เด่นมากนักนะแล้วเราก็สังหรณ์ใจอยู่แล้วว่ามันจะต้องมีเบิ้ลนะครับเราก็เลยซื้อเบิ้ลหกหกตระกูลหกหกนะครับซื้อในแอปกระเป๋าตังค์ <laughs> นะครับนะเออ แล้วเราก็เอาหกเนี่ยนะครับมาเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็เอามาจับสิบเก้าประตูนะครับมันก็เลยพอได้ตังค์บ้างนะครับ สำหรับผู้ที่ อกหักนะฮะยังไม่มีโชคนะครับนะก็ต้องสวดมนต์เยอะๆครับนะสวดมนต์เยอะๆทำบุญเยอะๆนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะโชคดีบ้างก็ได้นะครับ นะและช่วงนี้นี่นะครับอย่างที่ผมบอกว่า มฤตยูนะครับมันเข้าไปอยู่ในภพการเงินของโลกนะครับ ในภพไอ ราศีพฤษภนะเป็นภพกระดุมพระของโลกนะดังนั้นแล้วการเงินเนี่ยนะครับมันก็จะมีปัญหาเงินทองหายากข้าวของแพงนะครับนะทำให้รายได้กับรายจ่ายรายรับไม่สมดุลนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ สงครามมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งวันหวยออกเลยนะครับ นะอิหร่านยิงขีปนาวุธเข้าไปเกือบสองร้อยลูกลงไปถล่มอิสราเอลนี่นะครับทองขึ้นทันทีเลยนะครับนั้นแล้วคนที่ยังพอมีฐานะคนที่ยังพอมีเงินบ้างเนี่ยนะครับ ก็ควรที่จะซื้อทองเก็บไว้ เงินมันนะเป็นเงินสดเนี่ยเงินมันจะเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าของมันแพงขึ้นเรื่อยๆนะ เงินหายากและยังเงินมันยังเล็กลงไปเรื่อยๆนี่นะครับและเก็บเป็นทองดีที่สุดนะครับ นี่ผมก็เลยกะในใจว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ จะไปเยาวราชสักหน่อยนึง ไปสอยมาตั้งบาทสองบาท <laughs> นะครับดีกว่าเก็บเป็นเงินสดเอาไว้นะครับนะ อันนี้ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนแก่นะครับหลังเกษียณ นะเพื่อนฝูงก็ค่อยๆทยอยเสียชีวิตกันไปหมดนะครับนะตายเป็นใบไม้ร่วงเลยนะครับรักษาสุขภาพกันให้ดีนะช่วงนี้ฝนตกทุกวันแล้วก็อากาศก็จะเริ่มเปลี่ยนกรมอุตุก็มาพูดว่าเช้านี้ว่าปีนี้จะหนาวนะครับหนาวหนาวนานด้วยนะครับ นะก็รักษาสุขภาพกันไว้ให้ดีนะครับมีเรื่องเตือนแค่นี้อ่ะเราเข้าเรื่องของเรานะครับนะเราเป็นคอหวยนะครับ เราก็จ้องที่จะซื้อลอตเตอรี่ <coughs> ในแอปเป๋าตังในตัวเลขแล้วเราก็รีบซื้อดีก่อนจะหมดนะครับ หวยงวดนี้วันที่สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะสิ้นสุดการออกรางวัล สิบหกนาฬิกาสี่โมงเย็นนะ น่าจะอยู่จังหวัดนนท์เนาะครับ เป็นวันพุธนะขึ้นสิบสี่ข้ามเดือนสิบเอ็ดปีมะโรงนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งถ้าหวยออกวันพุธน่าจะมีเลขสี่นะครับ กำลังพระพุธคือสิบเจ็ดนะ แล้วก็ข้อสองหวยออกวันพุธกลางเดือนนะครับ มีเลข ห้า สาม สอง สี่ ที่เด่นนะครับ แล้วก็เลขวิ่งอาจารย์สิงห์ทองวันพุธมีแปดมีสี่มีสองนะครับ นะ อ่า แล้วก็หวยออกวันพุธหลักร้อยมีสาม แปดหลักสิบมีสอง สี่ แปดหลักหน่วยมีแปดนะครับ อ่าหวยออกกลางเดือนตุลามีเลขเจ็ดกับเลขสองนะครับ แม่ สองนี่นะกับแปดนี่นะผมใส่ไปเยอะเลยนะครับซื้อมาตั้งเยอะตั้งแยะไม่ออกเลยนะครับโอ้โหไม่ออกอะไรไม่ออกไม่ออกออมสิน <laughs> นะครับอ่านะ แล้วข้อหกตารางเลขล็อก ถ้าหวยออกวันพุธมีเลขที่ควรจะซื้อคือสี่ศูนย์ สี่สอง สี่แปด สี่เก้านะครับ แล้วถ้าหากว่าเลขสองนะมีเลขสอง ที่ว่าเดือนตุลามีเลขสองนะเลขวิ่งก็มีแปดสี่สองนะก็ถ้ามีสองก็ซื้อสองสอง สองสาม สองสี่ สองหกนะครับ นะแล้วบอกว่าถ้าเลขมีแปด ถ้ามีแปดเพราะว่า หลักหน่วยเป็นเลขแปดใช่ไหมในในกฎข้อที่สี่นะแล้วถ้ามีแปดก็มีแปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้านะครับ นั้นสัตตเลขมันจะต้องเป็นเน้นหนักที่เรื่องอะไรมันต้องเป็นเน้นหนักในที่เบอร์หกกับเบอร์สองเพราะว่าหกเป็นธนังสองเป็นโภคานะครับ นะหกมานี่ตลกมากเลยนะครับคิดดูนะว่าคราวที่แล้วเราออกหกหกนะออกหกหกอะไร นะหกหก หกหกสามหรือหกหกสองเนี่ยแล้วคราวนี้มันมาออกหกหกห้านะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะ อ่า นะออกหวยออกนี่แปลกมากเลยนะเนี่ยมันออกหกหกสองงวดวันที่สิบหกเดือนเก้าออกหกหกสอง งวดวันที่หนึ่งเดือนสิบออกหกหกห้า เบิ้ลสองครั้งเลยนะครับก็เจ้ามืออ้วนเลยนะครับทีนี้นะครับ นะแต่เราก็ เฉียดไปเฉียดมา ทีว่าผมสังหรณ์ทันนะครับว่าผมคิดว่ามันต้องมีเบิ้ลอย่างที่ผมพูดไปนะครับแต่เทปที่แล้วบอกว่าสถิติหวยออกแปดปีย้อนหลังเนี่ยเบิ้ลเยอะเลยผมก็เลยเบิ้ลไปเลยนะครับเพราะว่าเราก็แน่ใจว่ามีหกมีหกตัวหนึ่งเอาหกหก แล้วก็ใส่ไปเลยสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด <laughs> ซื้อไปเลยนะซื้อลอตเตอรี่ไปเลยกะว่าถ้าถูกสามตัวแล้วได้รางวัลที่หนึ่งหกล้านนี่มีเฮเลยนะครับแม่เสียดายนะครับ อ่าทักษะมหาลูกนะอ่า ก็บอกว่า อ่าสาม นะเป็นกาลีนะครับ นะกาลีวันแล้วก็สองเป็นเดชหนึ่งเป็นสีนะห้าเป็นมูลละนะครับ โอเค ข้อเก้าข้อสุดท้าย ดวงไทยลักษลัคนาอยู่ราศีกุมมีเสากุมลักนะครับธนูลักไปอยู่ที่ภพกระดุมพระ ราศีมีนนะยี่สิบองศาแปดลิบดาปุระภัทรปฎนักษัตริย์เพชฌฆาตเลิกนะครับ ธนูลักเป็นเลขแปดเนี่ยนะกาลีของธนูลักคือเลขห้า ลักทวารสังสะเวลาหวยออกสองตัวนะเลขท้ายสองตัวนี่นะ อ่า อยู่ที่ อ่าราศีตุลนะครับเบอร์หกนะครับ นั้นแล้วแปดจะเป็นกาลีก็แสดงว่าแปดที่เป็นตนุลักษ์ของลัคนาเวลาหวยออกเป็นกาลีของลัคทวาตอนหวยออกเลขท้ายสองตัวแสดงว่าคราวที่แล้วเรามั่นหมายมั่นปั้นมือว่าข้างล่างต้องมีสองแปดนะคราวนี้เราต้องตามนะ นะอย่าให้หลุดอย่าให้พลาด นะซื้อสองแปด นะเอาไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับ นะแล้วก็อ่า ก็บอกว่าลัคทวาเวลาออกเลขท้ายสามตัว ลัคทวามันไปอยู่พิจิกคือเลื่อนมาช่องหนึ่งนะตอนออกเลขท้ายสองตัวลัคทวาศุกร์ชี้เป้า นะพอออกเลขสามตัวนะที่หนึ่งอังคารชี้เป้านะครับ นะดังนั้นแล้วพอลัคทวาเป็นดาวอังคารราศีพิจิกจันทร์ก็เลยเป็นกาลีไงนะแล้วผมบอกเลยไงว่านะข้อห้านะ เดือนตุลามีเลขสองนะแล้วสองเนี่ยก็ไปตรงกับข้อสามเลขวิ่งนะครับอ่าแล้วก็ไปตรงกับข้อสองหวยออกวันพุธมีเลขสองนะดังนั้นแล้วสองตัวนี้เนี่ยนะครับก็เป็นกาลีนะของ ลัคนาเวลาหวยออกอ่าช่วงสามตัวนะครับนะลัคทวารสังสานะอ่านะนั้นแล้ว อาทิตย์ท้องแก่จัดอีกแล้วนะครับนั้นแล้วอาทิตย์ท้องแก่จัดเนี่ยยี่สิบเก้าองศากว่าพอวันที่ สิบเจ็ด ตุลาปุ๊บมันก็จะยกเข้าไปเลยนะเข้าไปอยู่ข้ามราศีไปนะครับไปอยู่ที่ราศีตุลนะครับตอนนี้มันอยู่ปลายราศีกันนะ นะเป็นวรโคตรนวางที่ราศีกันนะครับ นั้นแล้วอาทิตย์เป็นตัวชี้เป้า เลขท้ายสามตัวจันทร์เป็นตัวชี้เป้าเลขท้ายสองตัวแล้วก็ลัคทวารสังสะ ตอนเลขท้ายสองตัวเอาสามมาชี้เป้าด้วยนะนั่นจุดที่เราจะต้องสังเกตนะครับคือดูที่หนึ่งอยู่กับใครสองอยู่กับใครสามอยู่กับใครหกอยู่กับใครนะครับแล้วแปดไปอยู่กับใครซึ่งสรุปออกมาแล้วนี่นะครับเลขเด่นเนี่ยมีสี่ สอง แปด หก ห้า สามนะเดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นหวยกระดานนะครับ นะและอย่าลืมว่า ซื้อลอตเตอรี่สักหน่อยหนึ่งสองแปดแปดสองเนาะต้องตามนะครับต้องตาม ส่วนวันที่สิบหกตุลาเนี่ยมีดาวที่เดินถอยหลังก็มีคือดาวห้าเดินถอยหลังดาวเจ็ดเดินถอยหลัง เนปจูนที่เป็นตัวแทนของเลขเจ็ดยกกำลังสองเดินถอยหลัง มฤตยูเดินถอยหลังพลูโตอยู่ราศีละยี่สิบปีตอนนี้กำลังนิ่งๆอยู่ไม่ขยับนะครับนั้นแล้วพลูโตเนี่ยพอมันไม่ขยับเนี่ยใครไปอยู่กับมันก็เด้งไงครับนะมันก็จะ ออกออกสองครั้งอ่ะก็คือมีเบิ้ลนั่นเองนะครับนั้นแล้ว งวดวันที่สิบหกเนี่ยนะ พลูโตเนี่ยมันเล็งหกพอดีเลย อาจจะมีเฮนะครับก็คือว่า นะสิบหกกันยาหกหกสอง หนึ่งตุลาหกหกห้า <laughs> เดี๋ยวสิบหกตุลาออกหกหกอะไรอีกก็ไม่รู้นะครับอ่านะไม่แน่นะเออมันมีสิทธิ์ที่จะมาได้นะจะบอกให้นะครับ นะนั้นแล้ว อ่าหกสวยสี่สวยสามสวยสองสวยนะครับนะจับคู่กันลองดูนะซื้อลอตเตอรี่ติดไปนวมไว้ นะ ซื้อลอตเตอรี่ มีสิทธิ์ถูก หกล้านบาทนะถ้าซื้อเป็นชุดหนึ่งสองใบนะครับก็ได้สิบสองล้านแล้วนะครับอันนี้ก็คือความหวังคนแก่ครับ เงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นไม่รู้จะได้เมื่อไหร่เพราะเราไม่ได้เป็นคนพิการและไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับที่มีบัตรคนจนเราเป็นแค่บุคคลชั้นกลางเกษียณแล้วนะรายได้ต่อปีมีไม่กี่หมื่นนะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีว่าประหยัดกินประหยัดใช้นะครับแล้วก็อยู่อย่างพอเพียงนะครับเล่นหวยไปตามอารมณ์นะครับนะก็ถ้าสมมติว่าเราอยากที่จะดูดวงนะครับหรือทำดวงพิชัยสงครามนะครับก็ติดต่อมาที่อาจารย์กิติแอสโตนะครับเบอร์ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ มี ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม แแปด สองเก้าเก้าเก้า นะครับ ลูกสาวผมน้องนุชเนี่ยลูกสาวเนี่ยเขาก็เดินทางไปต่างประเทศนะครับเดือนหนึ่งนะครับถ้าจะหากว่าจะ นัดคิวสักยันต์สักปากนะครับหรือว่าสักคิ้วนะครับก็เดือนหน้าครับพฤศจิกาไปแล้ว นะน้องเขากลับมาแล้วค่อยมาว่ากันใหม่ตอนนี้เหลือผมคนเดียวอยู่บ้านคนแก่เฝ้าบ้านนะครับนะ ก็ว่างครับจะดูดวงโทรมาเลยครับจะคุยก็โทรมาครับทำดวงพิชัยสงครามก็โทรมาครับดูพิชัยสงครามนะครับทำครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดชีวิตนะครับ ส่วนเครื่องรางของขลังหรือว่าสายมู ยังมีครบครับติดต่อมาแล้วกันนะครับนะวันนี้รบกวนเวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ขอให้โชคดีมีความสุขแต่อย่าลืมนะครับสวดมนต์เยอะๆครับนะสวดมนต์เยอะๆขอบคุณมากครับ